วันนี้ MVPautocar จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับรถซีดานขนาดเล็กยอดนิยมจากค่าย Honda ที่ถูกยกระดับขึ้นใหม่หมดทั้งคันนั่นก็คือ Honda Amaze 2025 บอกเลยว่าใครที่เคยใช้รุ่นเก่าจะต้องว้าวกับสิ่งที่ Honda จัดให้ในเวอร์ชันนี้ ตั้งแต่แรกเห็นดีไซน์ใหม่ของ Honda Amaze ปี 2025 เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลย เส้นสายมีความเฉียบคมดูพรีเมียมมากขึ้น กระจังหน้าถูกปรับให้กว้างขึ้นเพิ่มความมั่นใจให้ตัวรถ ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เฉียบเข้ากับไฟ daylight ที่ดูสปอร์ตและทันสมัยกันชนหน้าดูมีมิติมากขึ้นเพิ่มความโฉบเฉี่ยวในทุกมุมมองด้านข้างยังคงคาแรคเตอร์ความกระทัดรัดเอาไว้แต่ใส่ล้ออัลลอยลายใหม่ที่ดูเท่สุดๆ ส่วนด้านท้ายรถมีไฟท้ายแบบใหม่ที่คล้ายกับ Honda City ผสมกับ Accord ทำให้ท้ายรถดูแพงขึ้นอีกระดับ ภายในห้องโดยสารของ Honda Amaze 2025 นั้นเรียกได้ว่าคือความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ วัสดุภายในใช้โทนสีทูโทนตกแต่งด้วยลายไม้แบบใหม่ให้ความรู้สึกหรูหรากว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันพร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ เบาะนั่งนุ่มกระชับรองรับสรีระได้ดีเบาะคนขับสามารถปรับระดับสูงต่ำได้พิเศษมากๆ คือมีช่องแอร์หลังสำหรับผู้โดยสารตอนหลังซึ่งไม่ค่อยเห็นในรถกลุ่มนี้บอกเลยว่าใส่ใจมาก หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด 7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบนำทางเชื่อมต่อบลูทูธและ USB ระบบเสียงคุณภาพดีให้มาครบเครื่องเสียง 6 ตัวให้ประสบการณ์ความบันเทิงที่เหนือระดับ ระบบแอร์เป็นแบบอัตโนมัติใช้งานง่ายและเย็นเร็ว ขุมพลังของ Honda Amaze 2025 ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาดเล็กแบบ i-VTEC ให้สมรรถนะที่เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและนอกเมือง อัตราเร่งตอบสนองได้ดีเกียร์ CVT ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่และยังประหยัดน้ำมันได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบกันสะเทือนถูกปรับปรุงใหม่ให้การทรงตัวที่ดีขึ้นโดยเฉพาะเมื่อต้องขับด้วยความเร็วสูงหรือเข้าโค้ง Honda ใส่ระบบความปลอดภัยมาเต็มคันมีทั้งระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันกล้องมองหลังมุมกว้างระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัย และยังมีถุงลมนิรภัยคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน นอกจากนี้ยังมีโครงสร้างตัวถัง G-Con ที่ออกแบบให้ดูดซับแรงกระแทกได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้มั่นใจทุกการเดินทาง อีกจุดเด่นของ Honda Amaze รุ่นใหม่นี้คือพื้นที่ภายในห้องโดยสารที่กว้างงกว่าที่คิดเบาะหลังกว้างนั่งสบายไม่อึดอัดแม้ผู้โดยสารจะเป็นผู้ใหญ่2คนรวมถึงพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ให้มาเหลือเฟือเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือแม้แต่การเดินทางไกล ความโดดเด่นอีกอย่างของ Honda Amaze 2025 คือเรื่องดีไซน์ที่แม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่กลับให้ความรู้สึกเหมือนซีดานระดับสูงด้วยการออกแบบและวัสดุตกแต่งทั้งภายนอกและภายในให้ความรู้สึกแพงเกินราคาจริงๆทำให้เป็นรถที่เหมาะทั้งสำหรับผู้เริ่มต้นใช้งานรถยนต์คันแรก หรือผู้ที่มองหารถสำรองในครอบครัว สำหรับการขับขี่จริง Honda Amaze ให้ความมั่นใจบนท้องถนนพวงมาลัยน้ำหนักกำลังดีแม่นยำตอบสนองไว ระบบเบรกแน่นหนึบทำให้การหยุดรถเป็นไปอย่างปลอดภัยช่วงล่างนุ่มแต่ไม่ยวบเหมาะสำหรับถนนในเมืองที่มีหลุมบ่อหรือเนินเยอะๆ การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารก็ถือว่าทำได้ดีเกินมาตรฐานของรถระดับนี้ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจคือระบบควบคุมความเร็วคงที่ซึ่งช่วยให้ขับทางไกลได้สบายมากขึ้นลดความเหนื่อยล้าจากการเหยียบคันเร่งตลอดเวลา บอกเลยว่าเป็นรถที่มอบความสะดวกสบายได้ครบในงบประมาณที่จับต้องได้จริง ๆ จากการใช้งานจริงพบว่ารถรุ่นนี้ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริงทั้งเรื่องการขับขี่ความประหยัดออปชั่นและดีไซน์คือมาเต็มสุดๆ และสิ่งสำคัญที่สุดคือชื่อเสียงของแบรนด์ Honda ที่เชื่อถือได้เรื่องบริการหลังการขายและอะไหล่ที่หาง่ายราคาไม่แพงทำให้เจ้าของรถไม่ต้องกังวลใจในระยะยาว ท้ายที่สุด Honda Amaze 2025 อาจจะไม่ได้หวือหวาหรือแรงสุดในกลุ่มแต่กลับมีความสมดุลที่สุดในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นความสวย การใช้งานความปลอดภัยความคุ้มค่า และการดูแลรักษาเป็นตัวเลือกที่เหมาะกับผู้ใช้รถทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวและประหยัดน้ำมันเป็นหลัก หากเพื่อนๆกำลังมองหารถซีดานขนาดเล็กที่ครบเครื่องทั้งรูปลักษณ์ สมรรถนะและความประหยัด Honda Amaze 2025 เป็นคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามเลยแม้แต่นิดเดียว ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม MVPautocar เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่เด็ดๆ แบบนี้ อีกเราจะพาเพื่อนๆไปพบกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆก่อนใครในสไตล์มันฮาแบบไทยๆเหมือนเดิม